สิบท่าบริหารเพื่อแก้โรคเน็บชาและตะคิวสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องโรคเน็บชาและตะคิวกันนะคะแล้ววันนี้หมอปอก็จะมีท่า10บท่ามาช่วยบริหารเพื่อลดอาการมือเท้าชาได้ด้วยค่ะสําหรับโรคเน็บชานะคะเป็นโรคที่ เป็นกันเยอะนะคะแล้วก็มีปัญหากับสุขภาพมากๆนะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะคะและกลุ่มรอยโรคของโรคเบาหวานดังนั้นเราต้องมาเรียนรู้นะคะเพื่อป้องกันตนเองจากภาวะนี้กันนะคะวันนี้เราก็จะมีท่าบริหารมาให้ด้วยนะคะบิลิบิลิก็คือภาวะโรคเหน็บชานั่นเองนะคะภาวะโรคเหน็บชาเนี่ยเป็นโรคที่เรา พบได้บ่อยนะคะแล้วก็เกิดจากการขาดวิตามิน B 1ซึ่งเป็นโรคของระบบทางเดินประสาทอย่างหนึ่งนะคะการขาดวิตามิน B 1ทําให้เกิดความผิดปกติของระบบประสาทรับความรู้สึกสามารถเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของอวัยวะในร่างกายและมักพบตามปลายมือปลายเท้านะคะซึ่งอาการมักจะแตกต่างกันนะคะและที่สําคัญคุณรู้หรือไม่ว่าโรคเด็บชาถ้าเจอเมื่อไหร่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายได้คะ่ะ โรคเน็บชานะคะเกิดจากการขาดวิตามิน B1 หรือไทอะมีนนะคะเป็นสัญญาณเตือนของโรคเบาหวานโรคร้ายที่ว่าก็มีเบาหวานแล้วก็พิษสุราเรื้อรังนะคะและปัจจัยอื่นๆจากกรรมพันธุ์นะคะหรือการเปลี่ยนแปลงทางสรีสร,รวิทยาผู้ที่เจ็บป่วยเรื้อรังเป็นเวลานานนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะโรคเน็บชาสิ่งที่เราควรรู้นะคะก็คือจะมีอาการหอบเหนื่อยนะคะ หัวใจเต้นเร็วเบียการตับโตนะคะอาการของโรคเน็บชานี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนหรือเป็นสัญญาณแรกของโรคเบาหวานนะคะและสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่เลยค่ะโรคเน็บชาในเด็กนะคะคราวนี้เราจะพบได้ในเด็กที่อายุระหว่าง2-6เดือนนะคะโรคเน็บชาในเด็กเนี่ยเด็กมักได้ในทารกนะคะที่ จากการดื่มนมของมันดาและมันดาก็กินอาหารและขาดวิตามิน B1 นะคะดังนั้นนะคะมันดาเนี่ยอาจจะอดของแสลงไปนะคะทำให้คุณค่าทางโภชนาการที่ขับออกทางน้ำนมเนี่ยลดลงนะคะมันดามักจะเป็นโรคเหน็บชาอยู่แล้วนะคะ ถ้าลบกมักมาพบแพทย์ด้วยอาการอะไรนะคะก็คือเด็กจะมีอาการซึมหน้าเขียวตัวเขียวหอบเหนื่อยตัวบวมขาบวมหัวใจโตหัวใจเต้นเร็วร้องเสียงแหบแหบร้องไม่มีเสียงบางรายอาจจะมีอาการตากระตุกหนังตาบนตกชักหรือหมดสติถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องอาจทําให้เสียชีวิตได้ภายใน2-3ชั่วโมงเลยนะคะ ดังนั้นโรคเหน็บชาในเด็กนะคะสาเหตุเกิดจากคุณแม่ต้องรับประทานวิตามิน B1 ให้ครบถึงจะสามารถที่จะให้วิตามิน B1 ได้ทางน้ํานมกับเด็กทารกแรกเกิดนั่นเองค่ะคราวนี้มาดูโรคเหน็บชาในผู้ใหญ่นะคะ มักมีอาการระยะเริ่มแรกค่อนข้างอ่อนๆนะคะอาการอ่อนๆเท่านั้นเองนะคะก็คือเริ่มรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเบื่ออาหารท้องผูกท้องอืดเฟิร์รู้สึกชาความจําเสื่อมแต่เมื่อตรวจพบแล้วนะคะ ร่างกายเราอาจจะไม่พบผิดปกติมากนะักแต่เราต้องเป็นคนสังเกตตัวเองนะคะแต่พอเป็นมากขึ้นเนี่ยผู้ป่วยจะรู้สึกเลยค่ะก็คือชาบริเวณปลายมือปลายเท้าแล้วอาจจะมีปวดแสบแป,ป๊บแป,ป๊เสียวแป,ป๊บแปบรวมด้วยนะคะก็แสดงว่าสัญญาณประสาทเริ่มมีปัญหาแล้วด้วย นะคะถ้าเป็นพร้อมกันทั้งสองข้างผู้ป่วยจะเป็นตะคิวแล้วก็มีอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อน่องแขนขาไม่มีแรงถ้าเป็นมากๆอาจจะถึงขั้นเป็นอมัอมาพาตได้เลยนะคะแต่ส่วนใหญ่กลุ่มนี้ผู้ป่วยมักจะมีสาเหตุค่ะอาจจะเกิดจากโรคพิษุราเรื้อรังผู้ป่วยจะมีอาการตาเขตาเลเนื่องจากกล้ามเนื้อลูกตาเนี่ย เป็นอัมาพาตนะคะในการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อลูกตามีอาการเดินเซนะคะแล้วมีความผิดปกติทางจิตซึ่งอาจทําให้ผู้ป่วยหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้โรคเน็บชาในผู้ใหญ่สามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภทนะคะได้แก่นะคะได้บีริบีรินะคะเขาเรียกว่าโรคเน็บชาชนิดผอมแห้งผู้ป่วยจะมีอาการชาแบบไม่บวมค่ะ ปลายมือปลายเท้าที่ชาเนี่ยกล้ามเนื้อจะไม่ค่อยมีแรงนะคะอาจทดสอบได้โดยการให้ผู้ป่วยนั่งยองๆแล้วลุกขึ้นซึ่งผู้ป่วยมักจะทําไม่ได้เพราะว่ามีผลต่อระบบประสาทส่วนนอกนะคะแล้วก็ส่วนกลางนะคะระบบประสาทนอกส่วนกลางนะคะที่เป็นปัญหาคือระบบนี้นะคะเวทเบริีเบรีนะคะก็คือ ผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการโรคเหน็บชาชนิดเปียกนะคะมีอาการบวมค่ะปลายมือปลายขาจะบวมมีน้ำข้างในช่องท้องและปอดผู้ป่วยบางรายมีอาการหอบเหนื่อยหัวใจโตเต้นเร็วหัวใจอัดวายได้ถ้าไม่รับการรักษาทันท่วงทีผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตซึ่งอันนี้มีผลโดยตรงกับระบบหัวใจและระบบอื่นๆของร่างกายนะคะเป็นแบบเปียกนะคะเมื่อกี้โรคเหน็บชาชนิดแห้งนะคะในผู้ใหญ่และมีโรคเหน็บชาชนิดเปียกนะคะคราวนี้นะคะแบบที่3า นะคะซึ่งเป็นโรคเหน็บชาที่เรียกว่าเวอร์นิกิเวอร์นิกิคอสคอปซินโดมนะคะเป็นโรคที่พบในผู้ป่วยพิสุราเรื้อรังเป็นโรคเหน็บชาของโรคพิสุราเรื้อรังซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการทางสมองอยู่3อย่างก็คือการเคลื่อนไหวของลูกตาทําได้น้อยหรือไม่ได้เลยเดินเซและมีความผิดปกติทางจิตซึ่งผู้ป่วยที่มีอาการผิดปกติทางจิตนะคะจากการขาดวิตามิน B1 แล้วพบในผู้ป่วยโรคพิสุราเรื้อรังเราเรียกว่าคอนสคอป ไซโคซีดนะคะภาวะแทรกซ้อนของโรคเดบชาที่เราต้องรู้ค่ะเมื่อร่างกายขาดวิตามิน B 1, ีหค่อนข้างรุนแรงจะเกิดอาการแทรกซ้อนของระบบประสาทระบบสมองกล้ามเนื้อหัวใจและกระเพาะอ,อาหารแล้วก็ลำไส้ซึ่งผู้ป่วยที่ไม่รับการรักษาจะนําไปสู่การเสียชีวิตเช่นภาวะหัวใจล้มเหลวภาวะทางจิตนะคะไซโคซีดหรือโรคภูมิแพ้ชนิดรุนแรงอนาไฟเล็กซิตนะคะ กลุ่มนี้นะคะเกิดขึ้นจากการขาดวิตามิน B1 นะคะกินอาหารอย่างไรห่างไกลเหน็บชาก็ต้องรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน B1 ซึ่งประกอบไปด้วยถั่วธัญพืชข้าวกล้องข้าวซ้วอมมือนะคะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะเพราะว่าอุบัติการพบก็คือถ้าติดสุราเรื้อรงังมักมีอาการเหน็บชาร่วมด้วยหลีกเลี่ยงการรับประทานของดิบของหมักดองเนื่องจากอาหารดังกล่าวขัดขวางการดูดซึมวิตามิน B1 ของร่างกาย รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และออกกําลังกายร่วมด้วยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่จะทําให้เราได้รับวิตามิน B1 และมีการดูดซึมวิตามิน B1 ไปใช้อย่างถูกต้องผู้ที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคเหน็บชาก็คือหญิงตั้งครรภเนี่ยเสี่ยงอยู่แล้วหญิงที่มีลูกอ่อนและต้องให้นมค่ะเสี่ยงอยู่แล้วนะคะ ทารกที่กินนมแม่เพียงอย่างเดียวนะคะโดยที่มันดาจ,จะขาดวิตามินบีหนึ่งหรือเป็นโรคเน็บชาทําให้น้ํานมมีสารอาหารที่ไม่เพียงพอสาหรับทารกหรือทารกที่กินนมแล้วไม่ได้อัตราส่วนผสมของวิตามินบีหนึ่งเด็กในวัยเจริญเติบโตก็ขาดวิตามินบีหนึ่งได้นะคะคนวัยชะกันนะคะร่างกายบึกบึนที่ต้องออกแรงและทํางานหนักเช่นกลุ่มกรรมกรชาวนานักกีฬานะคะผู้ ผู้ต้องขังในเรือนจําชาวประมงที่ออกทะเลเป็นเวลานาน,านๆกลุ่มนี้มักขาดนะคะวิตามิน b 1และมักเป็นโรคเหน็บชาค่ะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สูงอายุค่ะที่จะเป็นโรคเหน็บชาได้ง่ายนะคะดังนั้นเราจึงต้องรู้นะคะว่าผู้ที่รับประทานกลุ่มพวกแป้งและน้ําตาลมากเกินไปนะคะแต่รับประทานวิตามิน b 1น้อยก็เป็นกลุ่มที่เสี่ยงเหมือนกันนะคะ ผู้ที่ชอบรับประทานอาหารที่ทําลายวิตามิน B1 แล้วก็อาหารบางชนิดก็ผลิตเอนไซยับยั้งการทํางานของวิตามิน B1 ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันค่ะผู้ที่เป็นโรคตับเรื้อรังเช่นตับแข็งซึ่งทําให้ตับไม่สามารถนําวิตามิน B1 ไปใช้แบบเป็นประโยชน์ได้นะคะผู้ที่เป็นโรคไตค่ะต้องฟอกไตและต้องกินยาขับปัสสาวะในปริมาณมากทําให้มีปัญหาขาดวิตามิน B1 ได้แบบเรื้อรังนะคะ ผู้ได้รับการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะคะหรือพันธุก,กรรมนั่นเองทําให้ขาดความสามารถในการดูดซึมวิตามินบ1นจากอาหารซึ่งมักจะแสดงอาการเมื่อตอนโตหรือเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะกลุ่มนี้ถ่ายทอดทางพันธุก,กรรมนะคะผู้ที่ดื่มสุราเป็นประจำเพราะแอลกอฮอล์มีฤทธิ์ลดการดูดซึมของวิตามิน D1 อยู่แล้วแล้วก็เพิ่มการขับวิตามิน B1 ออกจากร่างกายทางปัสสาวะทําให้ร่างกายดูดซึมและสะสมวิตามิน B1 ไม่เพียงพอนะคะก็คือคนที่ดื่มสุรา แล้วก็ดืม่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเนี่ยต้องระวังนะคะคราวนี้ระวังการขาดวิตามิน B 1หนึ่งในกลุ่มนี้เป็นการสรุปเลยนะคะก็คือในกลุ่มโรคพิษสุราเรื้อรังเนื่องจากการรับวิตามิน b ีหนึ่งไม่เพียงพอร่วมกับการดูดซึมของลำไส้ไม่ดีและตับทํางานได้ไม่ดีอยู่แล้วนะคะในกลุ่มพิษสุราเรื้อรังเพราะมีปัญหาเรื่องตับแข็งผู้ป่วยเรื้อรังนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานนะคะหรือโรคอื่นๆนะคะผู้ป่วยที่มีไข้สูงเช่นเกิดการติดเชื้อหรือมีภาวะต่อมไทรอย ทำงานเกินไปนะคะกลุ่มนี้จะมีการเผาผลาญอาหารเพิ่มขึ้นกว่าปกตินะคะทำให้ร่างกายเนี่ยที่ต้องการวิตามิน B1 ก็มีความต้องการสูงขึ้นไปด้วยนะคะกลุ่มนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษน,นะคะ การวินิจฉัยโรคเหน็บชานะคะคในทารกจะต้องพบอาการก่อนนะคะคก็คือมีอาการหอบเหนื่อยตัวเขียวขาบวมหนังตาตกตากระตุกดีเฟกของข้อน้อยกว่าปกติหรือไม่มีเลยและอาจพบภาวะหัวใจวายหรือตับโตนะคะคชีพจรเต้นมากกว่าร้อยสาครั้งต่อน,นาทีมีภาวะบวมฟังปอดแล้วมีเสียงกรอบแกรบะะส่วนในเด็กโตขึ้นมาหน่อยและในผู้ใหญ่อาจพบอาการแขนขาชาไม่มีแรงทดสอบด้วยผู้ป่วยนั่งยองๆซึ่งผู้ป่วยจะลุกขึ้นเองไม่ได้ หรือเป็นอัมพาตสำหรับดีเฟกของข้อนั้นในระยะแรกจะไวกว่าปกติแต่ในระยะหลังอาจน้อยหรือไม่มีเลยนะคะส่วนผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจะมีภาวะหัวใจวายร่วมด้วยนะคะเช่นอะาการหอบเหนื่อยเท้าวบวมนอนราบไม่ได้ชีพจรเต้นเร็วตับโตให้เครื่องให้ใช้เครื่องฟังปอดฟังดูจะมีเสียงกรอบแกลบนี่แสดงว่าจะเข้าสู่ภาวะรุนแรงและมีภาวะหัวใจวายร่วมด้วยเราต้องรีบส่งแพทย์นะคะ วิธีรักษาโรคเน็บชาแพทย์เนี่ยจะให้วิตามิน B1 ในขนาด1 0บถยมิลลิกรัมโดยการกินหรือฉีดวันละ2-3ครั้งรักษาอยู่นานประมาณ2สัปดาห์ค่ะผู้ป่วยที่เป็นโรคพิสุราเรื้อรังเนี่ยอาจจะใช้วิธีฉีดขนาด100มิลลิกรัมเลยนะคะต่อวนันติดต่อกันเป็น5-7วันเลยนะคะ ให้ถึงสัปดาห์หนึ่งจากนั้นก็จะให้แบบกิน10มิลลิกรัมต่อวันเป็นระยะเวลาอีกลหลายสัปดาห์แล้วก็แพทย์อาจจะพิจารณาตรวจเลือดเพื่อดูร่างกายตอบสนองต่อวิตามิน b 1ได้หรือไม่นะคะในรายที่มีภาวะหัวใจวายค่ะแพทย์จะฉีดวิตามิน b 1ให้ในขนาดในขนาด25-50มิลลิกรัมและให้ยาขับปัสสาวะเช่นฟูโรซิมายนะคะแค่ครึ่งถึง1หงลอดและถ้าจำเป็นอาจต้องเอ็กซเรย์ตรวจเลือดและตรวจ อื่นๆเพิ่มเติมนะคะแล้วค่อยให้วิตามิน B1 เพื่อรักษาอาการภาวะหัวใจวายค่ะนะคะโฟูลรซิมายมีฤทธิ์ขับปัสสาวะดังนั้นอาจจะมีการขับวิตามิน B1 เราจึงต้องประเมินเป็นระยะระยะด้วยนะคะวิธีการป้องกันโรคเหน็บชานะคะวิธีการป้องกันเนี่ยก็คืออันแรกเราควรรับประทานอาหารในครบห้าหมู่กรนเพราะว่าความหลากหลายของอาหารจะทําให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานมากขึ้นนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอาหารที่มีวิตามิน b 1สูงเช่นเนื้อหมูไม่ติดมันปลาตับไตนมไข่ขาวข้าวซ้อมมือข้าวกล้องข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่จมูกข้าวสาลีลำข้าวเปลือกข้าวฮูเกนมเมล็ดที่ไม่ผ่านการขัดสีถั่วต่างๆเช่นถั่วเหลืองถั่วลิสงถั่วกรีนบีนนะคะคถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวแล้วก็เบลว์ยีสนะคะ ผักหน่อไม้ฝรั่งเห็ดแตงโมน้ำส้มเป็นต้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหญิงตั้งครรภ์หญิงที่ให้นมลูกนะคะผู้ที่ต้องทํางานหนักพวกกลุ่มกรรมกรต้องแน่ใจว่าตัวเองได้รับวิตามิน B1 อย่างเพียงพอนะคะสําหรับผู้ป่วยผู้ใหญ่นะคะที่แนะนำเนี่ยก็จะต้องประเมินเป็นระยะระยะนะคะสําหรับผู้ใหญ่ที่ต้องรับประทานตามปริมาณต่อวันจริงๆก็คือแค่1นึถึงหนมิลลิกรัมต่อวันนะคะ แต่สำหรับญิงตั้งคันหรือยิงให้นมบุตรก็เพิ่มจาก1.5เป็นถึง1.6มิลลิกรัมนะคะสำหรับการให้นมบุตรและตั้งคันนะคะซึ่งวิตามิน b 1ห้ามขาดนะคะสำหรับกลุ่มผู้ผู้ดื่มสุราหรือผู้เสี่ยงนะคะก็คือควรลดการดื่มสุราลงแล้วก็ลดปริมาณลงให้น้อยลงและถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรดื่มเพราะว่าร่างกายจะมีการสะสมแล้วก็ขับวิตามิน b 1เนี่ยนะคะไม่บาลานซ์กัน แล้วก็ควรรับประทานข้าว้อมมือข้ากล้องแทนข้าวขาวที่ขัดสีจากโรงงานและควรหุงแบบไม่เช็ดน้ําหรือซาวข้าวหลายครั้งเพราะว่าวิตามิน B1 เนี่ยละลายน้ําง่าย นะคะถ้าหุงแบบเช็ดน้ำเนี่ยจะสูญเสียวิตามิน b 1ไปประมาณ50%การแชร่ข้าวเหนียวค้างคืนแล้วเททิ้งจะทำให้สูญเสียวิตามิน b 1ไปถึง60%การหุงต้มเนื้อสัตว์จะทำให้สูญเสียวิตามิน b 1ไปประมาณ25-85%ส่วนการต้มผักจะทำให้สูญเสียวิตามิน b 1ไปถึง60%นะคะนี่คือการเสียไประหว่างรับ การประกอบอาหารนั่นเองเราต้องเลือกวิธีการประกอบอาหารที่ถูกต้องลดการรับประทานอาหารที่มีสารทําลายหรือยับยั้งการดูดวิตามิน B1 ก็กลุ่มกาแฟชาใบเมี่ยงหมากครูปลาล่ปาปลาส้มดิบแหนมดิบหอยลายดิบปลาน้ําจืดดิบสีเสียดเป็นต้นกลุ่มนี้เนี่ยลดลดและทําลายนะคะทําให้การดูดซึมวิตามิน B1 เข้าร่างกายไม่ดีนะคะก็ควรหลีกเลี่ยงแต่ถ้าทําไม่ได้ก็ควรทําให้สุดก่อนโดยเฉพาะปลาล่า หรือเครื่องดื่มกลุ่มน้ำชานะคะการเคี้ยวใบเมี่ยงหรือหมากพูระหว่างอาหารยาเสพหลังอาหารทันทีเพราะว่ากลุ่มพวกตาและหอยเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่เรียกว่าไทมินเนสนะคะซึ่งเป็นฤทธิ์ย่อยสลายวิตามิน B1 ซึ่งการปรุงให้สุกจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ส่วนกรณีชากาแฟหมากพูเมี่ยงต่างๆเนี่ยนะคะก็จะมีสารแทนนิก เอซินะคะแทนนิกเอ0ซิ 6, แล้วก็คาเฟอิกเอ0ซิ A 6, ซึ่งเป็นสืบยับยั้งการดูดซึมของวิตามินบีหนึ่งนะคะสำหรับโรงเรียนส,สถานรับเลี้ยงเด็กหรือคนดูที่ดูแลคนชราหรือเรือนจำหรือสถานกักกันต่างๆสถานที่กักกันต่างๆควรจัดหาเข้ากล้องให้รับประทานนะคะแล้วก็ปรับรายการอาหารให้มีหลากหลายเมนูทั้งสดทั้งใหม่แล้วก็ต้องเป็นเมนูที่สุขสะอาดนะคะครบถ้วนทั้งห้ามู จึงจะสามารถที่จะปกป้องกันอ่ากันสูญเสียนะคะวิตามิน B1 แล้วก็แก้โรคเหน็บชาได้อย่างพาวอนค่ะส่วนสรรพคุณของวิตามิน B1 นเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะมีเจ็อย่างอันดับแรกนะคะวิตามิน B 1หนึ่งช่วยย่อยสลายอาหารจําพวกแป้งและคาร์โบไฮเดรตได้อันดับสองวิตามิน B1 หนึ่งแก้ปวดหลังหลังผ่าตัดฟันได้นะคะแก้ปวดหลังผ่าตัดฟันได้นะคะ แล้วก็วิตามิน B1 ช่วยรักษาโรคเหน็บชาเป็นตะคิวบ่อยก็แก้ได้นะคะแค่ทานวิตามิน B1 เป็นประจำแล้วก็ทานให้มากกว่าคนปกตินิดหน่อยแล้ววิตามิน B1 ช่วยบํารุงหัวใจนะคะระบบประสาทกล้ามเนื้อให้ทํางานปกติวิตามิน B1 ช่วยบํารุงสมองเสริมความคิดและสติปัญญาให้ดีขึ้นวิตามิน B1 นะคะช่วยแก้อาการเมารถเมาเรือหรือเมาเครื่องบินได้ก็คือแทนยาแก้เมารถได้เลยนะคะ แล้วก็ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนก็เหมาะสําหรับคนตั้งครรภ์น,นะคะวิตามิน B1 มีสปปรรพคุณช่วยรักษาโรคมูสวัสด์ด้วยสิคะเจ็ดสรรพคุณสุดยอดมากสําหรับวิตามิน B1 นนะคะวิตามิน B1 อยู่ในอาหารประเภทไหนอ่าคราวนี้เราหาทานอาจจะหาทานยากขึ้นนะคะเพราะส่วนใหญ่อาหารมักจะปรุงแต่งมาสําเร็จแล้วก็ขัดสีเอาวิตามินออกไปแล้วนะคะดังนั้นเราต้องพยายามหาทานวิตามิน B1 จากพันญ,ญพืชเช่นเมล็ดทานตะวัน มข้าวสาลีกลุ่มงากลุ่มข้าวโอ๊ตข้าวโพดรำข้าวเปลือกข้าวถั่วเหลืองรวมถึงอาหารประเภทนมปลาตับเนื้อวัวไม่ติดมันเนื้อออร์แกนิกไข่โดยเฉพาะเมล็ดทาญพืชต่างๆถือว่าเป็นหแหล่งอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ของวิตามิน B1 นแบบเยอะเลยนะคะกลุ่มอาหารชั้นยอดกลุ่มนี้นะคะเราจึงควรรับประทานอย่างต่อเนื่องแล้วก็วางแผนการทําอาหารทุกวันนะคะเพื่อไม่ให้ขาดวิตามิน B1 อาการอาการและการรักษาโรคเหน็บชาด้วยการทานวิตามิน B1 หนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะโดยเฉพาะกลุ่มคุณหมอแพทย์แผนปัจจุบันคุณหมอสูตรโบราณน,นะคะแพทย์แผนไทยแม้แต่คนทั่วไปที่รักสุขภาพต่างรู้ว่าโรคเหน็บชาเนี่ยแค่ให้ทานข้าวกล้องข้าวซ้อมมือหรือข้าวไม่ผ่านการหัดสีมากเพราะกลุ่มเหล่านี้จะมีวิตามินอยู่บริเวณจมูกข้าวนะคะ ส่วนธัญพืชอ,อื่นๆก็อุดมสมบูรณ์วิตามิน B1 นอยู่แล้วแก้โรคเด็บชาได้นะคะดังนั้นนะคะโรคเดน็บชาเนี่ยจะมีผลเกิดอาการชาตามเนื้อตามตัวแล้วนะคะยังมีผลกับตาด้วยนะคะแล้วก็ยังมีผลกระทบกับลำไส้หัวใจระบบประสาทอีกดังนั้นวิตามิน B1 จึงกลายเป็นพระเอกในการรักษาโรคเดน็บชานั่นเองนะคะคราวนี้เรามาดู10บค่าบริหารที่เกิดไว้ตั้งแต่ตอนต้น เพื่อคลายเส้นนะคะแล้วก็ช่วยแก้อาการมึนชาปลายมือปลายขาได้ท่าแรกก็เรียกว่าท่ากลางนิ้วหุบนิ้วกลางนิ้วหุบนิ้วนะคะทําสลับกันสองข้างนะคะซ้ายกับขวานะคะกลางนิ้วหุบนิ้วกลางนิ้วหุบนิ้วระยะรอบพักก็ประมาณ3นาทีต่อรอบนะคะทําอยู่ประมาณ10ครั้งนะคะท่าที่2ก็คือท่าง,งอนิ้วมือนะคะแล้วก็เริ่มเหยียดงอนิ้วแล้วก็เ,เหยียดนิ้วทําสลับกันประมาณ10ครั้งนะคะ แล้วก็ทำทั้งหมด3ามรอบแล้วก็ให้พัก3ามนาทีนะคะท่าที่สามคือท่าจับจีบค่ะจะจับลงมาให้หมดเลยนะคะจับจีบแล้วก็เรียงลงมาทั้งหมดนะคะจับแล้วก็เหยียดออกจับจีบแล้วก็เหยียดออกทําประมาณ1ิบครั้งทํสามรอบนะคะรอบพักประมาณ3านาทีเหมือนกันนะคะส่วนท่าที่สี่เป็นท่ากํามือค่ะเริ่มจากกํามือ Bell. แล้วก็ปล่อยต้องคิดตามด้วยนะคะเพื่อฝึกสมสาธิกํามือแล้วก็ปล่อย ทำสลับก <mile> ันประมาณ10ครั้งนะคะสามรอบท่าที่5คือท่านับนิ้วค่ะนับนิ้วก็คือนับนะคะโดยเริ่มจากนิ้วก้อยนับนิ้วก้อยก่อนนะคะนับนิ้วนางนับนิ้วกลางนับนิ้วชี้ทำสิ0ครั้งนะคะก้อยนางกลางชี้นะคะให้คิดตามไปด้วยนะคะเพือฝึกสมาธิการรับรู้สตินะคะท่าต่อมานะคะถ้าเมื่อกี้ก็ต้องทำสิบครั้งนะคะถ้าต่อมาคือท่าที่6ก็คือกำลุกบอลนะคะให้มีลูกบอลมากำ นะคะแล้วก็ออกแรงกำรรนะคะกำปล่อยกำปล่อยทำสลับครั้งนะคะทั้งหมดสิบครั้งสามรอบแล้วก็ระยะพัก3านาทีถ้างอฝ่าเท้านะคะจะไม่สุภาพเราก็พิจารณาดูจากตุ๊กตาที่อยู่ในภาพเอาเองนะคะภาพการ์ตูนที่อยู่ในภาพเนี่ยนะคะตอนแรกให้นั่งหลังตรงค่ะเท้าทั้งสองข้างยื่นไปข้างหน้าพร้อมกันเลยนะคะจากนั้นค่อยๆกดฝ่าเท้าลงนะคะที่พื้นแล้วก็ ดันกลับมาที่เดิมค่ะทำสลับไปมานะคะเป็นการงอฝ่าเท้าแล้วก็มีการกดลงแล้วก็ดันขึ้นนับหนึ่งถึงสิบนะคะทำทั้งหมดสิบครั้งนะคะทำทั้งหมดซ้ำๆกันสองรอบระยะพักประมาณ3ามนาทีนะคะวางฝ่าเท้าลงนะคะท่าที่แปดนะคะเป็นการหมุนข้อเท้าค่ะก็คือใช้ส้นเท้าเนี่ยวางไว้ที่พื้นแล้วก็หมุนวนนะคะโดยหมุนจากซ้ายไปขวา ช้าๆแล้วค่อยหมุนทวนเข็มนาฬิกาจากขวาไปซ้ายทําทั้งหมดสิบครั้งนะคะทํสองข้างเลยนะคะทําทีละข้างนะคะทําทั้งหมดสามรอบนะคะรอบพักก็สามนาทีเหมือนกันท่าที่เก้าก็คือท่ายืดเท้าค่ะท่ายืดเท้าเนี่ยนะคะให้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าเท้าขวาอยู่ข้างหลังนะคะทําเหมือนท่ากําลังเตรียมเดินแล้วเราก็ค่อยๆจิกนะคะจิกปลายเท้าขึ้นนะคะพร้อมกับกดฝ่าเท้า ด้านหน้าลงกับพื้นนะคะจากท่านก็ทําสลับกันนะคะเป็นการยืดยืดขึ้นยืดลงนะคะทําทั้งหมห้าครั้งนะคะทําซ้ํสองรอบสลับกันซ้ายขวานะคะท่าที่สิบนะคะท่าสุดท้ายเป็นท่านวดฝ่าเท้านะคะก็คือยกฝ่าเท้าขึ้นมาวางบนตักเหมือนเลขสี่นะคะจากนั้นก็ใช้นิ้วมือสอดไปที่นิ้วเท้านะคะแล้วก็ค่อยๆเอานิ้วโป้งนวดคลายกดบริเวณฝ่าเท้า บริเวณที่รู้สึกล้าหรือตึงนะคะโดยทำทั้งสองข้างนะคะเทคนิคตัวนี้นะคะถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรแช่น้ำอุ่นก่อนนะคะแล้วก็มีอีกเทคนิคนึงที่หมอปลอยกเสริมนะคะก็คือว่ากรณีที่มึนชาฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยให้ดีที่สุดก็คือให้เตรียมกระมังไว้สองใบใบหนึ่งเป็นน้ำร้อนใบหนึ่งเป็นน้ำเย็นนะคะโดยเราแช่น้ำร้อนก่อนสักนับ1-10ถึงิ ร้อนนี่อุ่นพอดีนะคะไม่ใช่ว่าลวกมือนะคะนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็มาหากระมังน้ําเย็นต่อนะคะน้ําเย็นก็อาจจะใส่น้ําแข็งนิดหน่อยให้มีอุณภูมิเย็นให้แตกต่างนะคะนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ยกขึ้นแล้วถึงค่อยมาทําท่าบริหารสิบท่านะคะแต่การแช่นี่ทำสามเซตนะคะครั้งละประมาณสิบสิบวินาทีนะคะทำสามเซต แล้วถึงค่อยเช็ดมือเช็ดเท้าให้เรียบร้อยนะคะให้แห้งแล้วมาทําท่าบริหารสิท่าจะเห็นผลเร็วมากค่ะอันนี้เป็นเทคนิคนะคะที่อยากบอกเพราะว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยหายจากอาการมึนชาปลายมือปลายขาโดยเร็วค่ะโอ้โหเนื้อหายเยอะมากนะคะสําหรับเรื่องอาการบริหารแล้วก็แก้เหน็บชานะคะที่เกิดจากการขาดวิตามิน B 1หนึ่งจไว้นะคะว่าวิตามิน B 1หนึ่งคือพระเอกของการแก้โรคเหน็บชาดังนั้น นะคะเราต้องรู้จักบริโภคอาหารเพื่อแก้โรคเหน็บชาให้ได้นะคะในกลุ่มผู้ป่วยที่กล่าวไปแล้วแล้วก็เราต้องรู้ท่าบริหารเพื่อฟื้นฟูหลอดเลือดปลายมือปลายขาให้อาหารที่เราบริโภคเข้าไปมีวิตามิน b ีหนึ่งไปเลี้ยงปลายมือปลายขามากขึ้นเราจะได้หายจากอาการมึนชาสักทีนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะหมอปอที่ a c e b o o k ดรวริศราดาวันยู u ูบพักเฮลท์ l อนด์เฮาสนะคะแล้วก็ l i n e แอดสแกนที่วโคดตัวนี้เพื่อเข้าไปสนทนาสอบถามปัญหาสุขภาพกันได้กับกลุ่มกลุ่มปัญญาหมอพื้นบ้านนะคะจังหวัดชุมพรของวัดคีรีวงอำเภอรางสวนจังหวัดชุมพรโดยมีหมอปอเป็นผู้ดูแลสาขาที่3นี้นะคะเพื่อสนับสนุนให้ทุกท่านใช้สมุนไพรเป็นยาแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพ อย่างมีองค์รวมนะคะเริ่มจากอาหารการกินการรักอน,นอนหลับการออกกําลังกายการขับถ่ายแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยการดื่มน้ําให้ครบนะคะอย่างน้อย12บสแก้วต่อวันนะคะถ้ามีการสูญเสียน้ํามากขึ้นก็ควรดื่มให้เยอะขึ้นนะคะเพื่อรักษาสมดุลของปริมาณน้ําที่เข้าและออกนะคะร่างกายคุณจะได้แข็งแรงค่ะถ้าบ้านหลังนี้แข็งแรงโรคภัยก็จะไม่มีนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องโรคเหน็บชากับ10ท่าบริหารนะคะถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะเพราะว่าเกิดจาัดก,การรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาบรรยายแล้วก็พูดให้ฟังถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กดไลค์ให้หน่อยถ้าคิดว่าใช่แชร์ share, ไปให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รับรู้ถึงกิจกรรมดีๆเพื่อสุขภาพต่อไปสำหรับวันนี้เป็น EP ีที่42แล้วนะคะท่าบริหารเพื่อลดอาการตะคิวแล้วก็เหน็บชา ฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ